I'm living in that twenty-first century, doing something mean to it. Do it better than anybody you ever seen. Do it. Screams from the haters, got a nice ring to it. I guess every superhero need his theme music.
นี่มันทางขึ้นภูชีฟ้า
อะไรเนี่ย
ทางขึ้นภูชีฟ้า
แล้ว
ดับเลยญี่ปุ่น อย่าแชมป์
จังไรที่หมาย
เฮ้ยไม่ใช่ทางนี้จริง ตอนแรกกูนึกว่าทางนี้
ทำหน้าดิ
ไม่ต้องขึ้นใช่ไหม
สี่ร้อยเมตรภูชีฟ้า
อันนี้หน้าคนที่ทำหลงนะครับ
เสียวมากครับเมื่อกี้คิดว่าจะเอาชีวิตมาทิ้งกันตรงนั้น
ไปไหน
เสียวมาก
ไอ้บังลองจับปากปลาดิ
มันโดนเอาไส้ออกไปแล้วไม่ใช่เหรอ มันเอาไส้ออกไปแล้วนี่
เนี่ย
เออยังไม่ตายน้ำไม่เข้ามึง
อ๋อไอ้เหี้ย
เออ
คนโง่มีอยู่จริงเลย แสบ อุ้ยอุ้ยเจ็บ
แล้วแล้วมึงจะกินไหม
มึงฉี่ไม่ได้นะ
เยอะด้วย หูช้างโอ้สงสารมันนะนี่เลือดติดออกมาโอ้ไม่พอครับยัดท้องต้องยัดปากอีกแล้วก็ยัดเข้า
โหดโหดมากไอ้ช้างมึง
ไหน
แต่กลิ่นแม่งแบบ
โอ้โหกินผงชูรสตัดตัดไม่อร่อยก็ไม่รู้จะว่าไงนะ โอ้โหสุดยอดมากเลยครับ เออ
ข้าวโพดอะไรข้าวโพดอ่ะข้าวโพดทำไงวะ
มึงแกะเปลือกออกก่อนดิ
อ๋อต้องแกะ
มึงย่างขนาดนั้นมันจะสุกเมื่อไหร่
เออย่างงั้นมันจะสุกนะ
เอ้ามึงเป็นคนบอกนะคุณ
คุณออกกัน
ออกมาเขาออกมาเอาออกมาฝักก่อนดีซอฟ
ไอ้เช่นแล้วถ้าเอาออกมาอย่างนี้แล้วเอาไปปิ้งอย่างนี้มันก็ไหม้
แต่ปกติ
ไม่ใช่มึงแกะเปลือกให้มันบางๆไงอย่างนี้ไฟมันจะเข้าไปถึงไง มันเป็นน้ำมันไก่มั้ง
ฟังเอาหมูมากินนี่ใส่เด้งกระแดงมั้ง
ฟังจับไปพริกดิสักอันหนึ่งดิ
หอมอ่ะ
เออกลับด้านกลับด้าน
แชมป์
สวยมากเลย
เอาเลยเอาเลย
ได้
สวยมากเลยในกล้อง
เล่าไปเองแล้วกัน
เอาปลา
อ่ะ
ปลาได้แล้ว
นะ
เย่ตังค์เอาเปล่า
โอเคปลาได้แล้วครับข้ามหัวไปนึง
ครับคุณครับ
ซอฟครับ
สั่งครับ ทางครับ
แชมป์วิ่งเข้ามาดิ มันไม่เห็นมัน
แชมป์ครับ
แล้วก็ตะกล้อง
ช้างครับ
อ้าวเกินฮะ เฮ้ยบัดดี
เป็นไงบ้างวันนี้
เฮ้ยสวัสดี วันนี้เหรอ ร้อน วันนี้ร้อนมากเลย
หยุดเพราะเหอะ
ตอนนี้เราอยู่ PHUCHEEFAH กันนะครับ
รู้แล้ว
เป็นไงบ้างไงอ่ะ ก็ตอนนี้เหรอ ตอนนี้ อิ่มแล้วกินหมู หมูหมัก อร่อยมาก มีปลา มีไก่ ข้าวโพด อะไรวะ พูดอะไรก็พูดไปเถอะ
เอาเบลขึ้นภูชีฟ้าได้ด้วย เก่งปะ
เบลหนึ่งหนึ่งศูนย์
เบล
แล้วเมื่อไหร่จะเอาแตงโมขึ้นภูได้บ้าง
หนึ่งหนึ่งศูนย์
เอ้ย
ร้อนมากเลยอ่ะ ไม่คิดว่าจะเป็นภูชีฟ้าร้อนขนาดนี้
เป็นไทยหน่อย นี่วิดีโอเหรอ
เฮ้ยฟางเจ๋งอ่ะ เพิงนินเจ้าหายไปไหนอะ
อร่อยน้ำแข็ง เย็นมือ
มีช้างเหมือนตุ๊ก
ภูชีฟ้าครับคนเยอะมากเลยหนาวด้วย
ยอดเลย เหนื่อยก็เหนื่อย เชียร์ว่า มือแล้ววิดีโอ อ้าว โอ้ฟางไปไหนมา
ถ่ายรูปมา
ก็จะมีแบบ ปัดได้
คนหล่นนะ
แชมป์มองกล้องยังหน่อย
ช้างหันมาดิ หันข้าง
ข้างนอกสวยช้าง
ขยับเลย